ทำออนไลน์แบบไม่เสี่ยงไม่ต้องกลัวโดนเทโดนทิ้งนะคะสำหรับใครที่มีงบน้อยแต่อยากจะสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางบนโลกออนไลน์วันนี้ครูออฟอยากจะมาให้ทุกคนรู้จักคำว่า dropship ค่ะ dropship คืออะไรวันนี้เราไม่ต้องมานั่งสต็อกของไม่ต้องแพ็คของเองส่งของเอง เรามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์โปรโมทหรือว่าบอกต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะครูออฟรวมถึงครูโค้ชนะคะนำโดยครูเฟิร์นเนี่ยเราได้ก่อตั้ง Application weplus ขึ้นมาซึ่งเปิดโอกาสให้ทุกคนนะคะที่อยากจะมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางบนโลกออนไลน์เข้ามาสร้างรายได้เข้ามาเป็นนักโปรโมท Application เข้ามาส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นนะคะนอกจากการสร้าง Application ขึ้นมาแล้วแน่นอนค่ะว่าเรายังสร้างคอร์สค่ะเพื่อรองรับ partner ของเราที่เข้ามาเรียนรู้การทำการตลาดออนไลน์โปรโมทยังไงเป็นนายหน้าโปรโมท Application เนี่ยต้องใช้ทักษะไหนนะคะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรวันนี้เรามีสอนแบบจับมือทำทุก step ทุกขั้นตอนแน่นอนค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะรู้แล้วว่าไอ้ weplus คืออะไรสร้างรายได้แบบไหนนะคะและเราต้องเจาะกลุ่มเป้าหมายยังไงวันนี้เราก็มีสอนนะคะไม่ว่าคุณจะมาสายไหนสายสร้างตัวตนหรือว่าสายยิง ad โฆษณานะคะ วันนี้เข้ามาอยู่ใน weplus รับรองว่าได้ครบทุก step ทุกขั้นตอนแน่นอนค่ะ ขอเพียงแค่วันนี้ลองเปิดใจนะคะเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ไปคู่กับ weplus ของเราเราเป็นครอบครัวที่สนับสนุนส่งเสริมให้ทุกคนมีรายได้บนโลกออนไลน์อีกหนึ่งช่องทางรวมทั้งนะคะสอนทักษะพัฒนาทักษะด้านการตลาดออนไลน์ให้คุณมีความรู้ให้คุณสามารถเอาไปต่อยอดได้และในการเริ่มต้นก็ง่ายนิดเดียวค่ะคุณแค่สมัครเข้ามานะคะซื้อสินค้าเพียงแค่หนึ่งชุดเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทแค่นั้นเองคุณก็จะได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวของ weplus เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการตลาดออนไลน์เจาะกลุ่มลูกค้ายังไงสร้างตัวตนแบบไหนและสามารถสร้างรายได้จริงบนโลกออนไลน์อีกหนึ่งช่องทางได้ยังไงนะคะวันนี้ครอบครัว weplus ของเรายินดีต้อนรับทุกคนนะคะและตอนนี้ weplus ของเราก็เปิดระบบนะคะรับ partner รุ่นแรกแล้วเข้ามาเป็น community เดียวกันกับเราเข้ามาสร้างรายได้เหมือนกันกับเรานะคะรับรองว่าคุณจะมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางบนโลกออนไลน์ได้ง่ายกว่าที่เคยเป็นแน่นอนค่ะ weplus We Share กินช้อปเที่ยวมีรายได้จากไลฟ์สไตล์ของคุณเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ
วีพลัส วีแชร์ กินช้อปเที่ยวมีรายได้จากไลฟ์สไตล์ของคุณ วีพลัส วีแชร์